แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากเพียงใดไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไป อาศัยหลวงตาครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจนได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพักผ่อน โรงเรียนในดงป่าดอน ให้โหยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อว่า Amornrat Yaowapak นะคะ วันนี้แปลนำบทเพลงที่ชื่อว่าแม่พิมพ์ของชาตินะคะ ของคุณวงจันทร์ไพโรจน์นะคะ มาขับร้องให้ทุกท่านได้ฟังทำไมแปถึงได้นำบทเพลงแม่พิมพ์ของชาติมาร้องให้ฟังเพลงนี้แปได้ยินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ก็เลย ไม่ทราบว่าทุกวันนี้ทางโรงเรียนยังได้นำบทเพลงนี้มาเปิดให้น้องๆได้ฟังอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเพลงนี้ไปได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ยินแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้นำเพลงแม่พิมพ์ของชาติมาขับร้องทำไมถึงนำมาขับร้องนะคะ เมื่อวานนี้ไปก็ได้นำเพลงครูบนดอยมาร้องนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแบบ เดือนนี้เป็นเดือนที่เด็กๆทั่วประเทศที่เมืองไทย จะต้องเปิดเทอมไปเรียนหนังสือนะคะ จริงๆกับว่าแมนวันครูด้วยค่ะวันครูก็คือวันที่16มกราคมของทุกปี แต่ว่าเป็นอย่างแปลคือนำเพลงขี่เกียร์กับครูมาร้องในเดือนนี้เดือนพฤษภาเพราะว่าเป็นเดือนที่เด็กน้อยทั่วประเทศไทยจะต้องเปิดเทอม แล้วพอเปิดเทอมแล้ว เด็กน้อยก็ต้องทำพานไปไหว้ครูเพื่อที่จะเป็นการให้ความเคารพครูก่อนที่จะเรียนหนังสือแม่นบ่ค่ะแต่ว่าปีนี้ ทางรัฐบาลเพิ่นก็ประกาศเลื่อนการเปิดเทอมออกไปนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เด็กน้อยบ่ได้ไปเรียนหนังสือนั่นเองนะคะ ไปก็เลยนำเพลงเมื่อวานนี้ไปร้องเพลงครูบนดอยนะคะมื้อนี้ไปก็ได้นำเพลง แม่พิมพ์ของชาติมาร้องนะคะ ซึ่งเป็นการบอกให้คุณครูทราบว่าพวกเราคิดถึงคุณครูนะคะ เด็กๆทุกคนคิดถึงคุณครูนะคะ แล้วก็ไปเห็นเพื่อนๆไปหลายคนนะคะ ใน Facebook เขาเป็นคุณครูด้วยเขาก็บอกว่า <laughs> คิดถึงเด็กๆจังเลยนะคะมันเป็นอีหยังที่ผูกพันอันมากกว่าคำว่าเป็นครูเป็นลูกศิษย์นะคะ คือเพิ่นก็รักในสายงานของเพิ่นแล้วเพิ่นก็คิดฮอดลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่นนั่นเองนะคะนะไปถึงจะบอกว่า ครูที่โรงเรียนก็เปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองของเรานั่นเองนะคะ มื้อนี้ป้าได้แรงบันดาลใจมาบอกในเรื่องของ คุยยังไงให้ได้งาน คุยยังไงให้ได้ใจนะคะ ทีนี้ป้าจะบอกว่า ส่วนหลายเรื่องที่เฮาคุยเนี่ย มันก็จะมีเรื่องที่มีสาระกับเรื่องที่บ่มีสาระแม่นบ่ค่ะ ละบานแปมีเรื่องที่เล่าให้ฟังว่าสมัยที่ไปเรียนอยู่ ระดับอุดมศึกษานี่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ คุณนิพาพรคิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันนะคะ เห็นหายไปหลายวัน <laughs> ยังไม่ไปกับโควิดนะ อย่างเมื่อเช้านี้ยังเมื่อเช้านี่อันเอื่อยตื่นขึ้นมาเอื่อยกับเวียนหัว <laughs> เอื่อยกับเวียนหัวนะคะรู้สึกว่าเอ้ยบ่แม่นโควิดดอกมั้ง <laughs> ก็คือตื่นขึ้นมาแล้วก็เวียนหัวเพราะว่าไปนอนดึก นอนดึกตื่นเช้านะคะ คือนอนไม่เพียงพอมันก็เลยทำให้เราเวียนหัว <laughs> คงจะบ่แม่นโควิดดอกมั้ง <laughs> นะคะ ก็เวลาเห็นอันหมู่ที่เพิ่นมาติดตามแล้วหายไปที่ไปกับคิดฮอดได้ค่ะ <laughs> ก็ดีใจที่เห็นกันอีกที่หนึ่งนะคะเนาะวันนี้จะมาพูดในเรื่องของ คุยยังไงให้ได้งาน คุยยังไงให้ได้ใจนะคะ คือแปจะบอกว่าตอนที่ไปเรียนมหาลัยมีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านชื่อว่าอาจารย์เลื่อนนะคะ อาจารย์ท่านนี้ท่านมีเสน่ห์มากวิชาที่ท่านสอนเกี่ยวกับวิชา การบริหารสาธารณสุข พี่น้องเอ้ย แค่ฟังซื่อข่อยก็อยากไห้แล้ว <laughs> การบริหารสาธารณสุข โอ้ย วิชามันก็เป็นตาหนาเบื่อ นั่งเรียนไปก็คงจะหาวงาบหาวเงย คงจะไม่มีผู้ใดเข้าเรียนเท่าใดนะคะ แต่บ่แม่นเด้ค่ะ อาจารย์มาสอนไม่เคยเช็คชื่อนักศึกษา อาจารย์มาสอนไม่มีใครขาดเรียน นี่คือความมหัศจรรย์ในตัวอาจารย์ อาจารย์มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนออกมา คืออาจารย์ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่อาจารย์สอนอ่ะเป็นการสอน แต่อาจารย์สอนเหมือนกับว่าเป็นการถ่ายทอดปลุกจิตวิญญาณให้ลูกศิษย์นะ ว่าถ้าคุณไปเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วคุณต้องทำอย่างนี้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  คือมันไม่ได้เหมือนเป็นการสอนนะคะ มันเป็นการคุยเหมือนเป็นกันเองปรึกษาพี่ปรึกษาน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวิชาของอาจารย์จะบ่มีผู้ใดขาดเรียนเลยค่ะ ปกติผู้ใดขาดเรียนประมาณบ่เขาเรียนบ่ครบ 80%น่ะจะบ่มีสิทธิ์เข้าสอบ แต่อาจารย์เลื่อนบ่เคยเช็คชื่อนักศึกษาเลยค่ะ แล้วก็บ่มีผู้ใดขาดเลยถ้าบ่จำเป็น แล้วไปจะบอกว่าแถวหน้าเต็มเบิดแถวหลังถึงจะปกติถ้าวิชาเครียดแถวหน้าจะบ่เต็มเลยค่ะ <laughs> แถวหลังจะเต็มนะคะ แต่ว่าวิชาของอาจารย์เลื่อนแถวหน้าจะเต็มเบิดค่ะ ผู้ใดมาที่หลังก็ได้นั่งข้างหลังนะคะ เป็นวิชาที่อาจารย์สอนสนุกมากๆนะคะ อาจารย์มีเทคนิคในการเว้าก็คือ อาจารย์จะมีความเป็นกันเองนะคะ เขาเรียกว่าคุยเล่นนะคะ แต่ในความคุยเล่นนั้นก็ได้เนื้อหาและสาระอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งมีวันหนึ่งมีมื้อหนึ่งอาจารย์อันเพิ่นบ่ได้มาสอนแหม <laughs> ตายแล้ว นักเรียนเขามาเต็มห้องแล้วออกไปบ่ทันแล้ว <laughs> คือก็จะมีอาจารย์ท่านหนึ่งมาสอนแทนนะคะ <laughs> แกจะบอกว่าช่วงเวลาที่เรียน1 ชั่วโมงเหมือนเรียนทั้งอาทิตย์เลยค่ะพี่น้อง <laughs> ความรู้สึกมันแบบโอ๊ยเมื่อไหร่มันจะหมดเวลาทั้งทีนะคะ คือไปจะบอกว่าถึงอาจารย์แต่ละขั้นที่เพิ่นจบมาเพิ่นก็จบสูงๆทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าไปรู้สึกว่าไปเรียนกับอาจารย์อีกบางท่านนะ <laughs> เหมือนไปคุยกับเพิ่นบ่รู้เรื่องเนาะคะ <laughs> คือว่าเพิ่นก็เป็นวิชาการวิชาการเกินไปที่มันมีแต่เนื้อเนื้อมีแต่อันเฮาซดน้ำเข้าไปมันก็แค้นได้ค่ะเฮาซดเข้าไปมันก็แค้นบ่มีน้ำรองคอประมาณนั้นล่ะบาดนี้แปจะมาบอกว่าคุยยังไงให้ได้ทั้งงานให้ได้ทั้งใจนะคะ การคุยให้ได้งานก็คือการคุยเรื่องที่มีสาระนะคะ ถ้าเราคุยเรื่องสาระมันก็จะเป็นเรื่องงานเรื่องงานล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวดเรื่องอะไรมันก็จะเป็นเรื่องงานล้วนๆ ซึ่งมันจะมีข้อดีคือ 1มันจะได้งานนั่นเองนะคะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ 1คนคุยกับคนฟังมันจะมีระยะห่าง คือมันจะไม่สนิทสนมกันนะคะ มันจะต้องมีคำว่า yes และ no มันจะต้องมีคำว่าถูกและผิด มันก็เลยทำให้ดูเป็นเหมือนไม่สนิทกัน นะคะมันก็จะมีระยะห่างเพราะว่าเรื่องที่มันพูดเรื่องที่ผู้พูดพูดน่ะมันก็สิมีสาระเพราะฉะนั้น ถ้าผู้ฟังเพิ่นบ่พร้อมจะฟังเพิ่นก็จะบ่เปิดสมองเพื่อเพิ่นจะบ่เปิดใจรับฟังนั่นเองแต่ถ้าเพิ่นเปิดใจรับฟังเพิ่นก็สิได้ความรู้นั่นเองคือเพิ่นตั้งใจความคิดนะคะถ้าเรื่องมันเป็นสาระแต่ว่าข้อดีของมันคือก็จะได้งานนะคะแต่ว่ามันสิมีระยะห่างระหว่างผู้พูดกับ ผู้ฟังซึ่งจะไม่สนิทสนมกันนะคะ ทีนี้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือพอเป็นเรื่องมีสาระ แล้วมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุยไม่มีสาระ แต่ ได้สาระนั่นก็คือว่ามันเป็นการคุยเล่น คุยเล่นเพื่อเปิดใจ ให้ผู้ฟังเนี่ยยอมรับ หรือเป็นกันเอง คุยได้ทุกเรื่อง โดยเรื่องคุยตอนแรกอาจจะคุยเรื่องร้านอาหารแล้วก็ไปคุยเรื่องไปเที่ยวไปคุยเรื่องไปเที่ยวทะเลคุยเรื่องไปเที่ยว ภูเขาจนผลสุดท้ายมาคุยมันโยงมากไปได้เรื่อยๆนะคะ การคุยเรื่องไร้สาระหรือคุยเล่น จะไม่มีคำว่า yes หรือ no จะไม่มีคำว่าถูกหรือผิดมันจะคุยไปได้เรื่อยๆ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 แต่ ข้อเสียของการคุยแบบคุยเล่นอ่ะมันจะไม่ได้งานแต่ข้อดีของมันก็คือเรากับลูกค้าจะสนิทสนมกันนะคะคือจะมีความสนิทสนมเหมือนเราห่วงใยเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวเหมือนเขาเป็นญาติพี่น้องเราอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้ปาจะบอกว่า แล้วเราจะเอามาใช้ตอนไหนล่ะระหว่างคุยให้มีสาระเพื่อให้ได้งานกับคุยไม่มีสาระ แต่มันได้ความสนิทสนม เราต้องดูสถานการณ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณโรสสวัสดีค่ะคุณนาคีแล้วก็สวัสดีพี่สำรวยนะคะ <laughs> พอดีไปพูดเรื่องของ การคุยยังไงให้ได้งานและให้ได้ใจนะคะซึ่งการคุยให้ได้งานก็คือ คุยเรื่องที่มีสาระแต่มันจะเป็นเรื่องที่เครียดเพราะฉะนั้นคนฟังถ้าเขาไม่พร้อมเขาก็จะไม่เปิดรับซึ่งมันจะมีคำว่า yes no ถูกผิด แต่ข้อดีของมันคือมันได้งานแต่การคุยเล่นหรือไม่มีสาระ นะคะมันจะไม่มีคำว่าถูกผิดไม่มี yes no มันจะไม่มี pressure มันจะคุยไปได้เรื่อยๆจากเรื่องนึงไปสู่อีกเรื่องนึงมันเหมือนจิ๊กซอว์หลายๆอันแล้วมาเชื่อมต่อกันนะคะเราจะคุยไปได้เรื่อยๆเหมือนเพื่อนเหมือนคนในครอบครัวอย่างนี้นะคะข้อดีของมันก็คือ มันทำให้เราผู้พูดกับผู้ฟังนะสนิทสนมใกล้ชิดกันเหมือนไม่มีระยะห่างเหมือนอันแรกที่ว่าคุยมีสาระมันจะมีระยะห่าง นะนะคะก็ไม่สนิทสนมกันแต่ถ้าคุยแบบคุยเล่นมันก็จะมีทำให้เราสนิทสนมกันแต่ข้อเสียคือมันจะไม่ได้งานนั่นเองนะคะ <laughs> มันเป็นอะไรที่คุยแบบสัพเพเหระคุยไปได้เรื่อยๆนะคะดินฟ้าอากาศอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ข้อดีของมันก็คือทำให้สองคนสนิทสนมกันนั่นเองนะคะมันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นไม่ใช่ว่า ลูกค้ามารอบไหนก็ปล่อยแต่ สาระสาระสาระลูกค้าก็กลัวด้วยค่ะ คือเราต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับคนกับสถานการณ์นะคะ ครั้งแรกเข้ามาใหม่ๆ แล้วก็ดูเขานิดนึงนะคะ <laughs> เขายิ้มแย้มแจ่มใสไหมไม่ใช่ว่าไปคุยเรื่องเล่นๆ เผื่อว่าเขามีอะไรที่เครียดมาปวดหัวมากนี่เขาก็ไม่อยากฟังแล้วนะ เราต้องดูสถานการณ์ให้ออกนะคะว่าเวลานี้เราควรจะพูดเรื่องที่มีสาระเรื่องที่เป็นวิชาการ หรือเวลาเนี้ย เราพูดแบบเชื่อมสัมพันธ์แบบเป็นสนิทสนมอะไรอย่างนี้คือเลือกใช้ให้ถูกต้องให้ถูกกับเวลานั่นเองนะคะ ทีนี้ เรื่องนี้จะดีกับใคร ก็ดีกับงานของเรานี่แหละค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้เรียนรู้ลูกค้าไปด้วยว่าลูกค้าคนนี้มีนิสัยเป็นยังไงชอบคุยไหมถามคำตอบคำหรือว่าเราป้อนคำถามไปคำเดียวแล้วออกมา <laughs> เป็นกระต๊อกเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนรู้นิสัยของลูกค้าเราด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าชวนคุยตลอดนี่ก็ไม่ใช่นะคะ เราต้องเป็นคนคุมเกมนะคะ เราต้องเป็นคนคุมเกม ช่วงไหนที่จะให้ลูกค้า relax แล้วก็เราก็อย่าไปชวนลูกค้าคุย หรือไม่ก็บอกลูกค้าว่า relax นะคะอะไรอย่างนี้นะคะ คืออะไรที่ถ้าเราเริ่มทำงานอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับงาน เราก็ไม่ต้องคุยแล้วอย่างนี้ค่ะ คือเราเป็นคนที่คุมเกมได้นะคะ เราคุมสถานการณ์ได้ แล้วก็เรียกใช้ให้มันถูกต้องและเหมาะสมนะคะ สวัสดีค่ะคุณน้อยนะคะ ทีนี้คุณน้อยเข้าไปดูที่พี่แปรสอนไม่ใช่สอนพี่แปรแนะนำไว้ในบ้านนวดไทยแบ่งปันแล้ว หรือยังคะให้ไปฝึกตามนั้นนะพี่ปล่อยคลิปลงไปแล้วนะคะ วันนี้ก็คุยกับพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มแล้วนะคะ แล้วก็มาไลฟ์นะคะ <laughs> ก็วันนี้มี2กิจกรรมนะคะ เลยมาช้าหน่อยนึงนะคะ โอเค วันนี้แปรก็พูดจบแล้วนะคะ มี2เรื่องเกี่ยวกับการคุยให้ได้งานและให้ได้ใจนะคะ ก็ให้เลือกเอาว่าวันนี้เราอยากจะได้งานหรือว่าวันนี้เราอยากจะได้ใจ แต่ว่าอยากให้ใช้ควบคู่กันนะคะ ระหว่างคุยให้ได้งานกับคุยให้ได้ใจนะคะ คุยให้ได้งานก็คือคุยเรื่องที่มันมีสาระ แต่มันจะมีระยะห่างระหว่างเรากับผู้พูดกับผู้ฟังนะคะ แต่มันจะได้งาน แต่ถ้าคุยแบบไร้สาระ หรือคุยเล่น มันก็จะทำให้เรากับลูกค้าสนิทสนมกันนะคะ แต่ข้อดีคือมันก็จะไม่ได้สาระนั่นเองนะคะ ก็ให้เลือกใช้แล้วก็ปรับใช้ให้ถูกต้องกับสถานการณ์นะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากใจแปรน้อย สวัสดีค่ะ